คลิปนี้ก็จะขอเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นโมเดลเครื่องบินบ้างนะครับสำหรับ Catalog ที่อยู่ข้างหน้านี้นะก็จะเป็น Catalog ของ Herpa ประจำเดือนสิงหาคมนะครับปี 2020 นะสำหรับโมเดล Herpa แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จะทำโมเดลเครื่องบินออกมาด้วยนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยขอพูดก่อนเลยว่าผมก็ไม่ค่อยถนัดโมเดลเครื่องบินเท่าไหร่นะแต่ก็จะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ สำหรับโมเดล Herpa ใน Catalog เล่มนี้เนี่ยที่เป็นเครื่องบินนะครับตัวหน้าปกเนี่ย ตัวเครื่องบินลำใหญ่นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Boeing 787 นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ย ทั้ง 4 ลำนี้นะครับลำที่น่าสนใจนะจะเป็นลำล่างสุดนะครับจะเป็นของสายการบินไทยนะจะเป็น Thai Airways International นะครับ Douglas DC-6B นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องบินที่ทาง Herpa เนี่ยผลิตออกมาด้วยนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าข้างใน Catalog เล่มเนี่ยเขาจะมีเครื่องบินแบบไหนให้เราได้เลือกดูบ้างนะ โอเคครับ สำหรับหน้าแรกนะครับ Catalog เนี่ยก็จะระบุเป็นเครื่องบินของสายการบินต่างๆนะครับอย่างลำใหญ่อันนี้นะก็จะเป็นEmirates Airlines นะครับจะเป็น Airbus A380 นะก็ถือว่าเป็นเครื่องบินลำใหญ่เลยนะครับสเกลก็จะเป็น1:500นะครับ ของทาง Herpa ก็ทำเครื่องบินก็จะเป็นสเกลประมาณนี้นะครับจะ1:500ซะส่วนมากนะ ครับ ส่วนทางลำซ้ายมือนี่นะครับที่จะเป็นตัวเครื่องบิน3ไอพ่นนะครับอันนี้จะเป็น Northwest Orient Airlines นะครับ MC McDonnell Douglas DC 10-40 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบิน3เครื่องยนต์นะก็จะมีตัวเครื่องบิน พูดผิดครับก็จะมีตัวเครื่องยนต์อยู่ตรงปีกเครื่องบินด้านบนด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเครื่องบินจากทาง Herpa ต่อมาครับเรามาดูอีกหน้าหนึ่งกัน อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องบินของสายการบินต่างๆนะครับลำใหญ่ด้านล่างนี้ก็จะเป็นBoeing 787 นะอย่างลำที่ทาง Herpa เอาไว้โชว์ข้างหน้ารูปหน้าปกนะครับ ลำบนนี่ก็จะเป็นสายการบินของ South Africa นะครับจะเป็น Airbus A350-900 นะเครื่องบินของ Herpa ส่วนมากก็จะเป็นสเกล1:500 ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดเราสังเกตนะ สเกลจะเป็น1:500นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ต่อมานะครับ มาที่หน้านี้ ครับ เครื่องที่เป็นของสายการบินประเทศเรานะจะเป็นลำนี้นะครับ Douglas DC-6B นะจะเป็นรุ่นครบรอบ 60 ปีของ บริษัทการบินไทยจำกัดนะครับถ้าเกิดเราดูจากตัวเครื่องบินแล้วเนี่ยการบินไทยยังไม่ได้เป็นบริษัทมหาชนเลยนะก็คือเป็นแค่บริษัทจำกัดเนี่ยก็ต้องเป็นเครื่องที่รุ่นค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ทาง Herpa เนี่ยก็จะมีรูปจริงนะของเครื่องบินตัวนี้ไว้ด้วยนะครับดูจากสนามบินแล้วน่าจะเป็นสนามบินดอนเมืองนะครับในยุคเก่าๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับทาง Herpa ที่ทำเครื่องบินของสายการบินไทยออกมาให้เราได้สะสมกันด้วยนะ ในส่วนของสเกลก็จะเป็นสเกล1:200นะครับความยาวตัวเครื่องก็อยู่ที่16เซนนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับเครื่องบินจากทาง Herpa นะแต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นโมเดลเครื่องบินเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเห็นว่ามีสายการบินไทยด้วยนะสำหรับ Catalog Herpa เล่มนี้ก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูลำล่างกันดีกว่า ลำล่างนี่ก็จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ จะเป็น Air Force Boeing B-52 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดของกองทัพสหรัฐนะ จะเป็น US Air Force นะครับ ความยาวตัวเครื่องก็อยู่ที่ 24 เซนนะครับ ก็ถือว่าลำค่อนข้างใหญ่เลยนะ ยาวเกือบฟุตเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ โอเคครับ เรามาดูอีกหน้าหนึ่งกัน สำหรับหน้านี้นะครับ เครื่องบินก็จะเป็นสเกล1:72นะครับ ก็จะเป็นเครื่องบินรบนะ เครื่องบินยุคก่อนนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เก็บสะสมเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นของทาง Herpa Snap Fit นะครับ ก็คือในตัวส่วนของตัวเครื่องบินเนี่ย ก็จะมีตัวฐานมาให้ด้วยนะ อย่างของลำนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรตุเกส Airbus นะครับ A330-900 Neo เนี่ย ความยาวก็ประมาณฟุตหนึ่งเลยนะครับ เขาระบุว่า 31.8 เซนนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องบินสำหรับ Herpa นะ ก็ถือว่าจบกันไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโมเดลเครื่องบินเนี่ยผมก็มีสะสมอยู่ลำหนึ่งนะ จะเป็นของสายการบินไทยครับ เดี๋ยวเอาให้ทุกคนได้ดูกัน เครื่องที่ผมสะสมเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้นะ จะเป็น Airbus A380-800 นะครับ ของการบินไทยนะ ราคาก็ประมาณ 1,790 บาทนะครับ สเกล 1:400 นะ อันนี้จะเป็นโมเดล die-cast นะครับ จะเป็นเหล็กทั้งลำเลยนะ ซึ่งในโอกาสต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวในคลิป เดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำรีวิวดูสักคลิปหนึ่งเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ถือว่าเป็นการแนะนำโมเดลเครื่องบินจากทาง Herpa นะครับ ก็ถือว่า Herpa เขาก็ทำโมเดลออกมาหลากหลายดีนะ ไม่จำเป็นเฉพาะโมเดลที่เป็นรถนะครับ ทำทั้งเครื่องบินนะครับ ทำทุกอย่างเลยนะที่เป็นเกี่ยวกับโมเดลนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ติดตาม สวัสดีครับ